ตาเจ้าหาวจ้า นี่กำลังเตรียมอาหารเที่ยงที่โรงเรียนของ น้องเนยและน้องแยม อ้าว ก็จะวันนี้อยากจะทำปีกไก่ต้มซีอิ๊วให้กินใส่เกลือไปก่อน ปีกไก่นี่ล้างสะอาดแล้วนะอันนี้ผงวิเศษใส่เข้าไปใส่ปุ๊บอร่อยปั๊บ ซีอิ๊วดำหวานใส่เข้าไป ตามด้วยซีอิ๊วเพราะเป็นไก่ต้มซีอิ๊วไม่ใส่ซีอิ๊วมันก็ไม่ใช่ไก่ต้มซีอิ๊วสิเนาะโอเคนั่นเติมน้ำซุป เปิดไฟจ้าไม่เปิดไฟมันก็ไม่สุกนะไก่ดิบกินไม่ได้นะจ๊ะอ่ะพอมันเดือดแล้วก็ช้อนฟองออกต้องช้อนออกให้หมดนะน้ำมันจะได้ใสๆน่ากิน ช้อนออกให้หมดพวกนี้ ช้อนทิ้งไปเลยนะไม่ต้องเก็บไว้ช้อนทิ้งไปโอเค หน้าตาดูดีเหมือนกันนะเนี่ยหอมนะเนี่ยเสียดายไม่มีกลิ่น
ก็ฟิตขึ้นไง
เอาละหันมาอีกทีแล้วก็ทำน้ำจิ้มซีฟู้ด
นี่พูดถึงเบาะใช่ป่ะ อ๋อเบาะ
เพราะว่ามันต้องกินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ด เตรียมมะนาวอะไรแบบนี้ก็ผ่านมีอะไรก็โยนเข้าไป นั่นแหละน้ำปลาเติมเข้าไป นิดนึงนิดนึงนี่บีบใหญ่เลยเอาน้ำมะนาวใส่เข้าไป โคเลโคเลโคเล เรียบร้อย รสชาติดีดีไม่ดีก็คือดีเพราะว่าเราทำเองก็ต้องดี รู้สึกจะขาดเปรี้ยวเนี่ยเติมไปนิดนึงอ่ะโอเคค่ะ บรรจุใส่กล่องสิจ๊ะอ่ะนี่ตักข้าวนี่ข้าวหอมมะลิตาไดโนเสาร์เลยนะไม่ใช่ธรรมดานะไดโนเสาร์ กินดีนะลูกฉันอ่ะเรียบร้อยเคี่ยวเสร็จไก่นี่นุ่มปุ๊บ ปีกนี่อ่ะกำปีกนี่คือแบบอย่างร่วนน่ะ3 4 ปีก ใส่เข้าไป4 ปีกโอเคดูสวยงามน้ำซีอิ๊วใส่ราดแต่งหน้าด้วยผักชีแต่โรยปุ๊บสวยปั๊บน่ากินกระเทียม เจียว น้ำจิ้มซีฟู้ดมี3หลุมต้องใส่ให้ครบ ปิดฝาจ้า เอาล่ะขาดไม่ได้ก็ต้องมีช้อนสิเนาะเราไม่ใช่คนอินเดียจะกินมือเอาแปะปรึบอ่ะเรียบร้อยมัน